ทักทาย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  กลัวที่ไหนอ่ะ กลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะ เด็ก สั่งสอนเด็กหน่อย
แก้ปวดแรกเว้ย ลีฟสแปโร่ เดินมาตาเดียวเลยนะ โอ้
ลูกนี้
ย กัปตันแจ็คมาเองเว้ย
ต้องมาดูลีลานี่
ตาต้า ใจเกเร
คนนี้ครับเห็นฝีไม้ลายมืออยู่อายุน้องเพียงเท่าไหร่ครับคุณอา
ไม่ถึง18ครับผม
ประมาณ14
ขอเสียงปรบมือหน่อย ไอ้บ้าแกแกวะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับปทุมธานี เรามารู้จักได้ซ้ายมือแนะนำตัวเลยครับ
อำเภออยู่ไหนครับ
อำเภออยู่ไหนฮะ
พอดีผมจะแจ้งเกิด
มา
ไอ้นี่มันลาย
อันนี้เราอาชีพผมไม่คงไม่ต้องถามใช่ไหมฮะ
ครับผม
อาชีพหลักคือ
เด็กเสิร์ฟร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่ใช่สิเราไป <laughs> โอเค เรามาจากที่ไหน
ลพบุรีครับ
ลพบุรีต่อยมากี่ครั้งแล้ว
3ครับ
3 ครั้งโอเค มีอะไรจะฝากบอก คนข้างๆไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีรู้จักด้านขวามือผมครับ แนะนำตัวฮะ
ตาต้าใจเกเรครับ
ต่อยมากี่ครั้งแล้ว
สี่ครับ
4 ครั้ง เป็นเด็กที่ไหน
บางเขนครับ
บางเขนนะโอเค ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วครับหันหน้าเข้ามาหาผมฮะใส่พันยาง
เอาแล้ววันนี้กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะมาจากแม่กองนะ
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน ใส่พันยาง
มาแม่กองนะ
อ้าวนี่ฟังกติกา
คู่นี้นี่ถึงจะเล็กนะผมบอกเลยว่า 1 นาทีอาจจะมีสัก 2นับ
ไม่ทำผิดกติกานะมีน้ำใจนักกีฬาโอเคนะอ้าวใส่พันยาง
ดูจากเนื้อตัวครับเด็กอายุ 14 ครับดูเนื้อตัวไม่ธรรมดาฮะ
ชนมือชนมือ โอเคไป
นี่ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าเขาจะต่อยตาเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
อาจจะต่อให้ครับต่อให้เด็กหน่อยใช้
เอ้ย
ต่อให้เด็ก
ตาเดียวพอ
อ๋อเอาออกฮะเอาออกฮะ เอาออกครับแต่เขาเก็บเนตรวงแหวนแทนนะตอนนี้ เอาละ
มาด้วยกางเกงมวยไทย
เปิดมาเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะวัยรุ่นนะ
นี่มองไกลผมนึกว่าเหยียบโจ๊กเกอร์
โอ้โหเหมือนจริง
พร้อม พร้อม ฟังพร้อม
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ไป
มา
นี่
ทักทาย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 
คนเดียวไม่ได้
มาเลยกลัวที่ไหนอ่ะ
เอาเลย
กลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะ
ไปเลย
เด็กมาแล้วไงอ่ะ เด็กมาแล้วไง สั่งสอนเด็กหน่อย
ไอ้แค่ตัวแรกว้าวแค่ตัวแรกเว้ย ลงทุนเยอะเกินไปแล้วดาต้าลงทุนเยอะเกินไปแล้ว ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หน่อย ไม่ถึง30วิแล้วมีเลือดแล้วอะ โคตรเข้มเลยเว้ยคู่นี้ ใครอยากดูมวยมันๆส่งเสียงเชียร์หน่อย
ไหวไหมไหวไหม
คุณสแปโร่บอกว่าต้องแจ้งเกิดครับผม
เขาแจ้งมาแล้วก่อนเกมฮะถ้าอำเภอยังไม่เปิดกูก็ถ้าอำเภอยังไม่ปิดกูก็มีสิทธิ์เกิดนะฮะ
แต่ต่างคนอยากแจ้งเกิดนะ
ขอทิชชู่เลยทิชชู่
ผ่านไป30วิเท่านั้นนะ
เห็นเลือดแล้ว
เลือดกำเดาไหลแล้ว แล้วผมดูตรงนี่สเปโร่ฮะยังไงฮะ ทีมแพทย์บอกว่าอันตรายเกินไปนะที่จะชกต่อฮะ
เลือดไหลไม่หยุดครับต้องยุติการชกก่อนครับ
พูดอะไรถึงกล้องหน่อย
โอเคทำเต็มที่แล้วปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย
พูดฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
ใจได้ครับแต่ว่าเลือดมันไหลไม่หยุดครับ
ฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
อันตรายเกินไปนะเป็น 30 วิที่คุ้มค่าฮะดาต้า
ฝากอะไรถึงกล้องหน่อย
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมน